เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมกัดเองครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับนะ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่ผมนั้นจะทำการหยุดลงคลิปเป็นเวลา1เดือนนะ ก็หลังจากที่ผมนั้นก็จะไตร่ตรองมาสักประมาณ 2-3 วันนะ ว่าผมจะทำยังไงกับคลิปแบบนี้ดี ก็ตัดสินใจแล้วว่าคลิปนี้แหละผมก็จะอัดในครับผมนะ โดยที่คลิปนี้นั้นผมจะพยายามไม่ใส่เอฟเฟกต์หรือใส่อะไรเยอะแยะมากมาย ก็จะใส่เพลงแบบสบายๆอะไรประมาณนี้ครับนะ โดยเรื่องที่ผมจะพูดถึงนะนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมถึงหยุดนะ หยุดไปเดือนหนึ่งนะครับนะ ก็ด้วยเรื่องที่ว่าผมนั้นก็อยากจะพักนิดนึงนะ ก็ด้วยความที่มันมีงานหลายๆอย่างมานะ ก็ไม่กระทั่งว่างานโรงเรียนหรือการที่ลองทำอะไรใหม่ๆโดยการทำ TikTok อะไรประมาณนี้ครับนะ ก็พูดตรงๆเลยว่าเวลาในการทำคลิป YouTube อะผมลงอาทิตย์หนึ่งก็4คลิปใช่ไหมล่ะ มันจะไม่ทันเอานะ ก็คือถ้าเกิดใครสังเกตมาว่าหลังๆคลิปผมนั้นมันจะเริ่มลดลงบ้างจากอาทิตย์ละ4คลิป เหลือ3เหลือ2อะไรประมาณนี้ นะ ก็ตอนนี้ก็นั่งคิดไต่ตรองมาสักประมาณหนึ่งละ ก็พูดตรงๆเลยนะครับนะว่าจะไม่มีการหยุดลงคลิปแล้วนะครับนะ แต่แค่เวลาแต่แค่คลิปในการลงนั้นมันจะ active น้อยลงนะครับนะ จากอาทิตย์ละ4คลิปอาจจะเหลือเพียงแค่2คลิปแล้วนะครับนะ ก็คือ มันอาจจะเหลือแบบไม่เยอะนะ อาจจะเหลือแค่นิดเดียวนั่นเองครับนะ ส่วนเรื่องเกมนั้น ก็ จะพูดยังไงดีนะช่วงตอนนี้ฟิตมันก็9เดือนนะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปเล่นฟิตกันนะครับนะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะ ซึ่งฟิตน่ะผมอยากให้เป็นคอนเทนต์หลักเอา เพราะว่าเกมมันก็ยังพอเล่นได้ มันก็แบบเป็นกระแสนิดนึงใช่ไหม มันก็ไม่ได้กระแสหนักขนาดนั้น แต่มันก็เป็นเกมที่พอเล่นได้อยู่นะ แต่ก็พวกเกมอื่นอย่างเช่น Blox Fruits อะไรพวกนี้นั้น ซึ่งผมพูดตรงเลยว่า Blox Fruits นั้นผมไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำเกี่ยวกับเกมนั้นแล้วนะ เพราะว่า ไอคลิปรีวิวผลเยติไปก็จบลงแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะ ก็คือแบบไม่มีอะไรเลย ส่วนเกมฟิตนั้นก็ยังมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะ ก็จะอัปเดตทุกวันเสาร์เหมือนเดิมนะ แล้วก็ stream ใช่ stream ก็คือ บางถ้าคนจำได้นะ ผมจะชอบ stream วันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ แต่ก็จะมีแค่แบบว่าบางครั้งนั้นที่ผมนั้นอยากสลับไป stream แบบวันอื่นอะไรวันนี้บลาบลาบลานะ ก็ นะก็บอกว่าตอนนี้เวลาแทบจะ fix ไม่มีนะ ซึ่งนะผมพยายามที่จะไปทำ TikTok นะ เพราะว่า ผมอยากรู้ว่า เราเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม เราก็อยากมีแบบว่าผู้ติดตามของทางนะ ซึ่งก็ใจจริงก็อยากให้แต่ว่าไลค์ได้ทั้งสองทางอะ ถึงจะ sub ไม่เยอะหรืออะไรไม่เยอะก็แล้วแต่นะ ก็พยายามจะทำให้ได้สองทาง นี่ครับนะ ก็ตอนนี้นั้นนะ ผมก็ใกล้ขึ้นม.5 แล้ว ก็ มันใกล้กลางภาคนะก็มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะ ก็จะไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ <laughs> มันก็ช่วงมันก็เยอะมากๆเลยแหละ ก็ตอนนี้คือผมก็มีงานส่วนตัวนะก็คือตอนนี้ก็รับงานนอกนิดหน่อยนะเพราะว่า ผมก็อยากพัฒนาตัวเองนะเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้นั้น มันมีเพื่อนในห้องผมด้วยแหละที่มันมีฝีมือตัดต่อแบบนี้ซึ่งผมก็ โดนล้อมาเยอะนะทำอะไรหลายอย่างมานี่ก็โดนล้อมาเยอะอยู่ก็คลิปนี้ ก็อยากให้ฟังเป็นแนวว่า พูดความในใจ และส่วนใหญ่นะว่าแบบว่า ว่าผมโดนอะไรมาบ้างนะ ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดใครจะสังเกตนะครับนะว่า คลิปในช่องเรานะครับนะก็คือใครสังเกตด้วยนะว่าเกม Skibidi Tower Defense นั้นได้ทำการหยุดลงคลิปมา กี่เดือนแล้ววะ1 เดือนเต็มนะครับนะที่ผมนั้นไม่ทำการอัพคลิปเกี่ยวกับเกม Skibidi Tower Defense นะครับนะ ก็คือผมพูดนะตรงๆตรงนี้ว่าผมยังเล่นอยู่นะแต่ยังไม่ได้ประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่า หยุดเล่นไปก่อนนะเพราะว่า ผมนั้นก็ไม่มีอะไรทำเกี่ยวกับเกมนั้นแล้วผมไม่ได้สนุกกับเกมนั้นแล้วไง มันก็จะแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่คอมิกพี่มันราคาเยอะมากนะผมขอได้ไหมพี่ถ้าพี่ไม่เล่นแล้ว ก็คือพูดหน่อยว่าคอมิกผมไม่แจกก็คือเกมนั้น มันไม่มีอะไรให้แจกเลยผมไม่ได้ผูกพันกับเกมนั้นเท่า Toilet นะ ส่วน Toilet ผมจะกลับมาไหมมีคนถามมาว่า Toilet นั้น ผมจะกลับมาลงไหมก็ พูดจากตรงๆนะครับว่าไม่กลับ นั่นเองครับนะ ก็อาจจะมีคลิปที่ comeback ไปแวะบ้างนะก็รอดูในอนาคตแล้วกันนะซึ่งตอนนี้เราผมก็เลิกเล่นมาประมาณ3 เดือนแล้วนะซึ่งมันก็ไวมากๆนะก็คือ ไวจริงๆอ่ะที่ผมเลิกเล่นมา3 เดือน นะ ก็ตอนนี้นะคอนเทนต์ช่องเรานะหลักๆอ่ะก็จะเป็นเกมแนว fish อะไรแบบนี้นะก็เป็นเกมแบบประมาณนี้ ก็เป็นเกมแนว fish นะก็อยากให้ทุกคนนั้นติดตามกันต่อไปนะ เอาไปปี2025แล้วนะ ถึงบางคลิปนั้นมันจะดูดีหรือบางคลิปนั้นคุณภาพมันจะดูห่วยไปหน่อยนะก็ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่า ผมทำช่องนี้คนเดียวนะก็ผมไม่ได้มีไอเดียคิดอะไรขนาดนั้นผมคิดอะไรแล้วก็ถ่ายเลยนะบางทีแล้วก็มีการตัดต่อเอง คือเกือบ 100% ในช่องผมอะผมเป็นคนทำเองหมดเลยไงเข้าใจปะ ก็อาจจะดูแย่บ้างนะบางคลิปก็จะดีบางคลิปอาจจะแย่บ้างผมก็ขอโทษด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคลิปมันดู ห่วยดูแย่ไปนะบางทีก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะก็ อยากให้ทุกคนนั้นเห็น พัฒนาการของผมในการทำคลิปนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ววันนี้นะ ก็โอเคนะผมนะ ก็ขอบคุณนะครับนะที่นั่งดูจนจบคลิปอาจจะประมาณ 6-7 นาที นะก็ไม่ได้มีอะไรมามากมายแล้วนะก็ประมาณนี้ครับนะเหตุผลหลักเลยที่ผมจะหยุดลงนะก็ไม่มีแล้วนะครับนะจะเหลือคลิปลงสัปดาห์ละคลิปหนึ่งหรือ2คลิปอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่ว่าผมนั้นจะมีเวลาตัดได้ไหมนะก็อยากให้มันมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะก็ ขอโทษจริงๆนะครับนะที่ผมต้องทำอะไรแบบนี้ออกมานะครับนะ พูดจริงๆนะผมก็ขอโทษด้วยนะก็ไม่มีอะไรอยากปิดบังที่ คนที่อยากมารับชมอะไรมานี้ครับนะวันนี้ก็ ไปแล้วนะแล้วก็เจอใหม่นะครับผมนะวันนี้ ผมก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับทุกคนวันนี้ไปครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันครับ